สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง Fiil T1 Lite ตัวนี้นะครับผมเป็นหูฟังงบสบายๆ รุ่นเล็กสุดจากทางแบรนด์ Fiil เลยนะครับ แต่ตัวสเปคและฟีเจอร์เนี่ย เรียกได้ว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยมีอายกันบ้างเลย โดยค่าตัวของเจ้า Fiil T1 Lite ตัวนี้นะครับ มาพร้อมค่าตัวเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวกล่องชาร์จนะครับ ตัวหูฟังของ Fiil T1 Lite ต่อมานะครับก็จะมีเป็นจุกสำรองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ให้มาถึง 4 ขนาดเลย ก็จะมีเป็นไซส์ XS ไซส์ S ไซส์ M ที่อยู่ในตัวหูฟังนะครับ และก็ไซส์ L นั่นเอง ใครที่หูเล็กนะครับ ใส่ไซส์ XS ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับจำนวน 1 เส้น แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานของ Fiil T1 Lite นะครับผม ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ เจ้าตัว Fiil T1 Lite นะครับ มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 driver ที่ใช้นะครับ มีขนาด 6.1 มิลลิเมตรประกบกับแม่เหล็กไนโอไดเมียมนะครับผม คุณภาพสูง ทำให้ตัวเนื้อเสียงเนี่ยมีความกังวาน ความคมชัดมากขึ้น รองรับ game mode นะครับ หรือโหมด Low Latency นั่นเอง รองรับการใช้งานผ่านแอป Fiil Plus Global สามารถปรับ EQ แบบ Preset ได้นะครับ ส่วนการกันน้ำตัวนี้นะครับ กันน้ำได้ถึง IPX7 เลยนะครับ ลุยน้ำเหงื่อน้ำสาด ตกน้ำสะอาดแบบน้ำลึก 1 เมตรได้นาน 30 นาทีเลยนะครับ แต่ไม่แนะนำให้แช่หรือว่าล้างน้ำนะ หากหูฟังสกปรกจริงๆเนี่ยก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดก็พอนะครับผม ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Fiil T1 Lite นะครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยหูฟังจะใช้งานได้นานถึง 7 ชั่วโมงเต็ม และชาร์จกลับลงกล่องได้อีก 25 ชั่วโมง รวมๆแล้วนะครับจะใช้งานได้นานถึง 32 ชั่วโมงเลยทีเดียว ถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะมาพูดถึงเรื่องดีไซน์เจ้าตัว Fiil T1 Lite ตัวนี้นะครับ วัสดุทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับผมตัวกล่องชาร์จเนี่ยมีขนาดที่เรียกว่าเล็กมากนะครับ ประมาณเนี่ยไม่ถึง 2 นิ้วมือแบบพอดีด้วย ค่อนข้างที่จะพกพาง่ายอยู่นะครับ ผิวสัมผัสทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเคลือบด้านๆนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเพียงช่องชาร์จไฟเท่านั้น ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีสกรีนคำว่า Fiil เท่านั้นนะครับผม เมื่อเปิดฝากล่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับตัวหูฟัง Fiil T1 Lite นอนอยู่นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเมื่อหยิบออกมานะครับ มันก็จะเป็นหูฟังแบบสไตล์ in-ear นะครับผมมาตรฐานเลย ด้านในหูฟังนะครับ ก็จะมี pin ชาร์จตรงนี้นะครับ ที่เป็นขั้วทองแดง แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นการปักสัญลักษณ์ข้าง L หรือว่าข้าง R ไว้นะครับ ส่วนท่อนำเสียงนะครับ เมื่อเปิดจุกขึ้นมาเนี่ย ท่อนำเสียงของ Fiil T1 Lite ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบวงรีนะครับ โดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้สัมผัสหรือว่าไว้สั่งงานนะ ก็จะมีสกรีนคำว่า Fiil ไว้นะครับ แล้วก็ทำสีเป็นแบบออกเงินเงินคล้ายๆอลูมิเนียมนั่นเอง ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ง่ายๆเลยนะ อันดับแรกหยิบหูฟังเจ้า Fiil T1 Lite นะครับ ออกจากกล่องทั้งสองข้างเลยนะครับหยิบออกมาไว้ และรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมีชื่อของ Fiil T1 Lite ขึ้นมาในบลูทูธที่เราค้นหานะครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึง นี่ฮะพอขึ้นชื่อ Fiil T1 Lite แล้วนะครับ เรากดเชื่อมต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ชื่อมันจะขึ้นอยู่เลยฮะว่าเชื่อมต่ออยู่ อันนี้ก็แปลอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานพวกการ control แล้วก็แอปต่างๆ นะ หลังจากเชื่อมต่อกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาใช้งานวิธีการ control กันนะครับ ฟีเจอร์ที่ติดมากับตัวหูฟังเลยนะ แบบเริ่มต้นเลยถ้ายังไม่มีแอปนะครับ มันจะมีแค่ฟีเจอร์เดียวเลยนะครับ คือหยุดหรือเล่นเพลงชั่วคราวเท่านั้นนะ โดยการแตะข้างใดก็ได้นะครับ 2 ครั้งเนี่ย1 2นี่ฮะ1 2 จะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ต้องเปิดไปที่แอปของตัว Fiil Plus Global นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่แอปนะครับผม หลังจากโหลดแอป Fiil Plus Global มาแล้วนะครับ เราเปิดแอปเข้าไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าเรา ยังไม่เคยเชื่อมเนี่ย แต่ถ้าเราเชื่อมไว้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ในแอปมันก็จะบอกเลยนะครับ ว่าหูฟังข้างซ้ายข้างขวาแบตเหลือเท่าไหร่ ตัวกล่องชาร์จเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือผมชาร์จเต็มไปหมดแล้วนะ แล้วก็ตัว EQ นะครับ ตัวนี้นะครับ EQ จะปรับได้แค่ 3 แบบนะครับ ก็คือปรับเพิ่มเบสหรือว่าเพิ่มแหลมหรือ Original นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบของ Original มากกว่า เพราะเวลาเพิ่มเบสเนี่ยรู้สึกเบสมันบวมไปหน่อย แล้วก็พอเพิ่มแหลม เบสมันก็แห้งเกินไปอะไรเงี้ย ผมก็เลยอ่ะเอาโหมดไอตัว Original ที่เขามีให้และกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึง คือไม่สามารถปรับ Equalizer แบบละเอียดละเอียดเหมือนพวก CC Nano ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต้องการเปิดฟีเจอร์การใช้งานอื่นๆนะครับ ก็ไปที่จุดไข่ปลาด้านบนนะครับ เมื่อเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราสังเกตนะครับ Full Control Mode เนี่ยให้เราเปิดนะครับ เมื่อเราเปิดเนี่ยทีนี้หูฟังเราใช้ฟังก์ชันได้ครบแล้วนะครับ ส่วนใครใช้งานดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ก็ให้เลือกตามจุดประสงค์ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ ก็เปิดโหมด Low Latency ไว้ หากเล่นเกมให้เลือกเกมนะครับ ดูหนังก็เลือกวิดีโอ ฟังเพลงให้เลือก music นะครับ การ delay อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำได้smooth มากขึ้น ต่อมานะครับสอน control กันนะครับ หลังจากเราเปิด Full Control Mode ไปแล้วนะครับ ทีนี้ตัวหูฟังเราก็จะสามารถเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้แล้วนะ กรณีต้องการเพิ่มเสียงนะครับ ให้แตะข้างซ้าย 1 ครั้งนะครับผม แตะแล้วปล่อยนะครับ นี่ฮะ แตะแล้วปล่อย ต่อมานะครับ ต้องการลดเสียง แตะ 3 ครั้งด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 1 2 3 อันนี้ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ ต้องการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ ให้แตะข้างขวา 1 ครั้งนะครับ แตะ 1 แล้วปล่อย กลับเพลงเดิม 1 2 3 แค่นี้เลยนะครับผม กรณีมีสายเรียกเข้า ให้เราแตะข้างใดก็ได้นะครับ อันนี้2ครั้ง ส่วนการเรียก Siri หรือผู้ช่วย Assistant นะครับ แตะข้างใดก็ได้นะครับ ค้าง 2-3 วิแล้วปล่อยมือ 1 2 3 ปล่อย นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ การใช้งานแอป control ต่างๆนะครับ โดยรวมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟัง Delay Test Test ไมค์และก็เสียงจากหูฟัง Fiil T1 Lite กันนะครับ ว่าเป็นยังไง ยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
ระเบิด
ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง Fiil T1 Lite นะครับผม เสียงไมค์เป็นไงกันบ้าง ลองรับฟังกันดูเลยนะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2อันนี้เสียงไมค์จากหูฟัง Fiil T1 Lite เหมือนเดิมนะครับ เป็นการจำลองเสียงรอบข้างขึ้นมานะ อันนี้เสียงรอบข้างที่ผมเปิดไว้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 75-78 เดซิเบลนะครับผม เสียงพูดผมเป็นไงบ้างนะครับ ลองรับฟังกันดูเลย ผมนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
<laughs> ต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องแนวเสียงมั่งนะครับ ตัวนี้นะครับมีเนื้อเสียงที่เรียกว่ามีความหนาเยอะอยู่พอสมควร เสียงร้องเนี่ยชัดเจนนะครับ เบสหนัก Impact แรง ถือว่าหูฟังเนี่ยทำเบสลงได้ลึกจนรู้สึกได้เลยนะครับ เบสดีมากนะครับ ถ้าอยู่ในราคา rate เพียงแบบ 1,290 เนี่ย ส่วนเรื่องเสียงร้องนะครับ อย่างที่บอกฮะ มันมีความหนา มีความหนัก แต่ไม่ถึงขั้นใสมากนะครับ ใครที่ชอบฟังเสียงแนวอุ่นๆ ฟังสนุกๆ มีมวลแน่นๆ เวลาฟังนะครับ ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์แบบเต็มๆ ส่วนเสียงแหลมนะครับ นั้นทำได้แบบจัดจ้านมากนะสำหรับผม มีความชัดเจนแต่ไม่ถึงขั้นกระบาดหู มีความใสปลายแหลมเล็กๆนะครับ แต่แหลมเนี่ยอาจยังทอดเสียงไม่ได้ไกลมากนัก ส่วนเวทีเสียงเนี่ยอยู่ในระดับกลางลงไปทางแคบๆเลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนแบบชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยกระจุกกันอยู่ในห้องอัดไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่ากว้างโอ่โถงเหมือนหูฟังราคาแพงๆ แต่ถ้าใครชอบฟังแบบแนวสนุกสนุกป๊อปร็อกเมทัลดีๆเนี่ยผมว่า T1 Lite ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่น ถ้าให้เปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ s a p i Sonic เนี่ยในราคา 1,390 ผมว่า Fiil T1 Lite น่าเล่นกว่าครับ ถูกกว่า100น้ำเสียงอะไรโอเคกว่ากำลังขับดีกว่าด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการดูหนังนะครับ อันนี้ผมดูผ่าน Netflix Disney Plus นะครับ ยังไม่พบอาการ delay ภาพและเสียงเนี่ยไปตรงปากกันแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยใส่หูฟังดูหนังได้ยาวๆเลยนะครับ เพลินๆตัวนี้ ส่วนการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้ delay ต่ำมากๆนะ แทบไม่รู้สึกเลย ขนาดเกมยิงปืนอย่าง Call of Duty ที่เล่นนะครับ ที่แบบ test เป็นประจำๆเนี่ย เวลายิงรัวๆหรือจังหวะชุลมุนอ่ะ ยังไม่ค่อยรู้สึกเลยนะครับว่ามันมีอาการ delay ถือว่าประทับใจตรงนี้มากๆนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องเลือกโหมดให้ถูกด้วยนะครับ กรณีถ้าเราเล่นเกมเราไปเลือกโหมดวิดีโอเนี่ยอาการ delay มันก็จะมีมากขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนเรื่องของการใช้งานของไมค์นะครับ ผมแยกเป็น 2 การใช้งานนะ เรื่องแรกเลยคือการใช้งานในสถานที่เงียบๆหรือสถานที่ปิด ไมค์เนี่ยถือว่าชัดเจนนะครับ คุยรู้เรื่องเสียงพูดเนี่ยมีความหนา แต่รายละเอียดในเนื้อเสียงเนี่ยมีไม่มากนะครับ ใช้คุยเล่นสนทนาในที่เงียบๆทั่วไปถือว่าโอเค รู้เรื่องดีนะครับ แต่ถ้าใช้งานนอกสถานที่ไมค์ตัวนี้ไม่ค่อยตัดเสียงรบกวนเท่ากับหูฟังรุ่นอื่นๆ คือมีเสียงรอบข้างอะไรนะครับ ไมค์เนี่ยเก็บเข้ามาเกือบหมด ถ้าใช้งานในนอกสถานที่ตัวนี้อย่าคาดหวังกับไมค์มันมากนะครับถ้าคาดหวังเยอะผิดหวังแน่นอนนะ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ขอเริ่มต้นจากข้อดีกันก่อนเลยนะครับเอาแบบหลักๆที่ผมชอบและประทับใจนะครับ คือเรื่องของราคา ตัวนี้นะครับมาในราคา 1,290 บาท ถือว่างบสบายๆนะ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยซัดพวกตัว 1,500 ถึง 1,800 ได้สบายๆเลยเช่นกัน ต่อมาเรื่องของโหมดเกมโหมดวิดีโอนะครับ ตรงนี้ชอบมากนะ เพราะเขาทำ low latency ได้ต่ำมากจนแบบแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ หลายๆแบรนด์ที่แบบมีราคา 2,000 บวกๆเนี่ยยังแอบมี delay ให้เห็นชัดๆกันอยู่เลยนะ ตัวนี้เลยยอมรับว่าถือว่าทำมาได้ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของการพกพานะครับ จากการใช้งานเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยผมแบบใส่ในหูใช้งานนานต่อเนื่องถึง 4 ชั่วโมงครึ่ง แบตเตอรี่เนี่ยบางทีหยิบออกมาเนี่ยเช็คดูยังมีเหลืออยู่ประมาณ 30-35% เลย ถือว่าแบตใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับผม ส่วนเรื่องการสวมใส่ก็ถือว่าสบายมากๆนะครับ เพราะด้วยว่าหูฟังเป็นตัวแบบขนาดเล็กด้วย พอใส่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับตึงแบบไม่ได้คับใบหูมากนะ ใส่นานๆหลายชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยถือว่าไม่อึดอัดนะครับ ตรงนี้ถือว่าชอบ ต่อมานะครับพูดเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ จุกซิลิโคนนะ ตัวนี้จุกที่แถมมาแอบลื่นอยู่นิดๆ ถ้าใครไม่ชินหรือใส่ไม่สุดนะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยหูฟังมันจะค่อยๆ กระเถิบออกดันออกมาทีละนิดนะครับ เพราะว่าจุกของเขาเนี่ยมันเป็นทรงแบบถ้วยๆ เวลายัดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลหลุดได้ง่ายนะครับ แต่วิธีที่ผมใช้อ่ะหรือวิธีที่ผมใส่เลยอ่ะผมยัดเข้าไปแล้วผมบิดไปบิดมาแบบบิดซ้ายบิดขวานะครับ แล้วก็พร้อมกับยัดเข้าไปพร้อมกันเลย แค่นี้นะครับก็จะไม่ลื่นหลุดแล้ว แต่ถ้ายัดเฉยๆแบบหูฟังทั่วๆไปเนี่ยมีโอกาสจะหลุดแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ control นะครับที่มันไม่ยอมทำให้ครบตั้งแต่ทีแรก จริงๆ อันเนี้ยผมบ่นไปตั้งแต่ตอน Fiil CC Nano ที่รีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะ คือต้องมาเปิด Full Control Mode ให้มันวุ่นวายทำไมนะครับ อันเนี้ยต้องรอแอปแบบอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตนะครับ ว่าเขาจะแก้ไขตรงนี้หรือเปล่า หลักๆเลยนะครับ ข้อเสียเนี่ยผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ผมแบบไม่ค่อยพอใจนะ ส่วนเรื่องของราคานะครับ Fiil T1 Lite เนี่ยจะเปิดตัวมาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina TH นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คำสั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างนะ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ